จินมาก็
นี่น้ำร้อนเย็นหมดแล้วมั้งเนี่ย
มานี่หมดแล้วเนี่ย
นะ
ฮะ
พ่อมาดูไผ่แล้ว
พ่อมาดูภายในเร็ว
เดี๋ยวแม่จะไปลวกน้ำร้อน
พ่อมัวแต่ถ่ายพ่อพูพ่อมัวแต่ถ่ายกล้อง
ไป ไปลูก ไปไปไหนครับ
เฮ้ย
นี่ไผ่เขากลิ้งรอบเตียงเลยนะพ่อ
ถึงแล้วเรียบร้อยพ่อ นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปกันหน้ากล้องบ๊ายบาย อืม
อืม
อุ้ย
ทำไมเนี่ยหนูพาย
อัม อัม
อันแน่กัดกางเกงคุณแม่เหรอ
ออ่า
เดี๋ยวเหอะโอ้ไผ่นี่เดี๋ยวเหอะ โอ้ยพ่อไผ่กัดขาแม่
ไม้โท โอ้ยไม้โท สระอะ
อุ้ยสระอะอยู่ข้างล่างลูก
โอ้ยผิดเลยเหรอ
อืม
ยังงก็ไม่มีด้วยอันไหนผิด
เขียนใหม่ เขียนใหม่
เอาเริ่มอันไหนอะโอ้ยเขียนเขียนหาย
พี่อ้ำทำอะไรลูก
เฮ้ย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 แม่จับให้หน่อย
ก็แม่จับอยู่นี่ไง
แม่ขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อยขยับไปหน่อย โอ้ย โอ้ยขยับไปหน่อย โอ้ยห้าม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 นี่ห้าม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  โอ้ยทำยังไงดีเนี่ยแม่ขอก็นั่งหน่อยดิ
อ่า
ให้พี่อ้ำมังไงนะไผ่
อืมฮึ
อืมฮึ
อ่ะ
อ่า
อืมคู่กันอ่ะ
เฮ้ย
นี่มันใบอะไรอะลูกแม่ขอดูหน่อยสิครับ
ไม่เอาโมใครไม่ออกไม่ได้หรอ
โอ้ยอย่าดันดิลูกอย่าดัน โอ้ยค่ะอย่าดันดิลูก แผลเท้าดัน
น้องไผ่เขาไม่ได้ดันน้องไผ่เขาเท้าไว้บนนี้ เอาหัวออกเลยแม่ เอาแม่ดูดิ อะไร
The Flower Shop แปดร้อยบาท only ต่อหนึ่งกล่อง ม่วงเข้ม white only pink only two color เอาสั่งช่อดอกไม้นะครับ ไม่เอาลูก
แล้วแม่
จะจริงจริงจะจริงจริงจะจริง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 
อ่า แม่อ๋อมีตัวออ่างใช่ป่ะ แล้วก็ตัวอะไรต่อ
แม่นากาศ
สระอะใช่ป่ะ
อืมแม่นากาศ
ฉันแล้วก็เขียนแบบนี้ใช่ป่ะ
เออใช่
ก็ไม่โทร
ครับ แม่
ไม่โทร
แม่
เฮ้ยไม่เขียนก็ได้ไหมกว่าเพราะว่านี่มันไม่เท่าดีอ่ะ
แม่ แม่
ขอหน่อยขอหน่อยแม่ขอหน่อย ขอหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวเอาไปเล่นนะเดี๋ยวอม เฮ้ยแม่ปากกาตรงนี้เขาก็มีนี่นา
เออเอาให้เขียนนี่แบบ
ขอบมากคนในขอบคุณนะคะที่ขยับไปผมมั่งด้วย
น้องบอกปวดหัวปวดหัวปวดหัว ว้าย
เออ แล้วทำไมเอาทำไมเขาเอาไปเขียนอ่ะ
โทรศัพท์มา โทรศัพท์มา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ๋อ ไม่เรากำลังเล่นกับลูกๆ เออพี่โทร ไม่อยู่ชาร์จแบตไว้บนห้อง เออ เออไม่ได้ยินพอกลับมาอ้าว เห็นเบอร์โชว์ ไม่ใช่หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งหกสองเดี๋ยวก่อนบ้านหลังแรกที่หลังเขียวๆไงที่มันจะมีไอ้เสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านอะหม้อแปลงไฟฟ้าใหญ่ๆอะเออสามห้าทับหนึ่งสามเจ็ดไม่ใช่อัลลอยนะเป็นเหล็กดัดธรรมดาสีน้ำเงินอ้าวแล้วไปฝากไว้ป่ะเนี่ยเอออ๋อเออไม่ได้ยินไม่ได้ยินเพราะว่าเอ๋ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปไง
ฮะ
ไม่ใช่เขามีคนสอนใครก็ไม่รู้
ชื่อ อืมออ่างพ่อครับเอาอ่างแล้วตัวแม่ครับแม่แม่ครับ
เออ
สระ
ชื่อ
ไม่ใช่อ๋อวันนี้ไปมาเหรอ
อะสระอะ
แม่ครับแม่
พี่ เออ
แม่ครับแม่แม่อ้ำอ้ำมีตัวอ้ำชื่อชื่ออ้ำอ่ะมีตัวอ่างตัวอะไรต่อฮะ
สระอะลูก
ได้ได้เขาคงเก็บเอาไว้ให้เอ๋ในแก้แหละ
อา สระอะไม่โท
ได้ได้เออถึงวันพุธก็ได้
อืม มอม้า
นอนหนู
มอม้า
เออจ้าจ้าได้ได้เออจ้าเล่นอยู่
หลอกพ่อ
ไอตัวเล็กมันอุ้มอยู่กับผมเนี่ย
อ๋อเหรอทำไมต้องหลอกพ่อด้วยลูก
อยากหลอกอ่ะ
เอา
อันเดนะ
ซอยสี่หนึ่งอะไรแต่ว่าสามสิบห้าทับหนึ่งสามเจ็ด
อันเดนะ อันเดนะ
อ่า
เต็มเตี้ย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 
อ๋อไอ้ส่วนที่เพิ่มใช่ไหมอ๋ออ่าอ่าได้ได้ได้เขาคงใส่ในซองขาวมานั่นแหละไม่เป็นไรหรอกอัดอัดไอ้กันกระ
อยู่อย่างเดิมมันแหละ
อ่า
กินเลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ
กินเลย
เดี๋ยว
เอาเทียน
แล้วก็
ก่อนดิ
ออกเอาเทียนออกเอา
โรย
เดี๋ยวตัดก่อนดิ
เทียนออกอ้าเอาเทียนออก
อ่ะอ้ำลองก่อนดิพ่อจะมอบของขวัญเดี๋ยวก่อนดิอย่าบังกล้อง
คิดออกดิ
อย่าบังกล้องเดี๋ยว
โอ้ยคิดออก
อันนี้ของขวัญที่พ่อให้แม่
นี่นี่บังกล้อง
อย่าบังกล้องนี่
อ่ะมานั่งตรงนี้เดี๋ยว
อ่ะมาช่วยกันมอบให้แม่
อ่า
แม่กับแม่ก่อน
อ่านั่งกลางนั่งกลางไม่ขึ้นมานั่งนี่
อะไรก็นั่งกับแม่มันไม่นั่งกับพ่อเลย
อ่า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 
นะนี่นะ
ทำเป็นพิธีเลยนะเนี่ย
อันนี้ของขวัญให้แม่วันเกิดให้แม่อันนี้พ่อก็เขียนให้แม่เอาแม่อ่านให้ฟังหน่อยสิเดี๋ยวเราส่งให้แล้วค่อยไปไปอ่านแล้วกัน
อ้ามอ่านได้ป่ะอ้ามอ่านได้ป่ะ
ให้แม่ทำไงก่อนรับของขวัญนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณพ่อ
อืม เราจะไปอยากให้อ่านอ่านสิ
วันครบรอบวันเกิดวันนี้ขอให้แม่เอ๋มีแต่ความสุขตลอดชั่วนิรันดร พ่อจำนง
ตบมือดิตบมือดิอ้ำตบมือดิตบมือดิ
ไม่เจอไม่เจออิจฉา
อ่ะ เฮ้ย
อิจฉา
อิจฉาเรื่องอะไรอ่ะ
อิจฉาเรื่องอะไรครับ
เนี่ยอิจฉาที่แม่อ่านไง
เอ๊ะอ่าของน้องอ้ำก็มีนี่ไงอ่ะเดี๋ยวแม่จะอ่านนะ
ของน้องอ้ำก็มีอ่าอ่านของน้องอ้ำมาของน้องอ้ำ
สุขสันต์วันเกิดครับคุณแม่ จากน้องอ้ำ น้องอ้ำมาให้หัวใจแม่สีแดงเลยนะเนี่ย
ตบมือตบมือดิ
แต่อุตส่าห์นะหัวใจสีแดงนะก็สีมันไม่มีนะเลยระบายสีน้อง แต่อย่าอ้ำอยากระบายสีแดงนะเดี๋ยวแม่จะเก็บการ์ดสองใบนี้นะ เก็บเอาไว้ใส่กรอบเลยนะลูก
โอ้ย ก็เ
อ่าเดี๋ยวแม่ทำได้แม่จะเก็บเอาไว้เลย
ก็บใส่กรอบใครเก็บใส่กรอบรูปอ้ำ
เพราะแม่ไม่เคยได้การ์ดอย่างนี้เลย
ทำไมอ่ะ
ก็แม่ไม่เคยไง
ไม่เคยเหรอ
อืม
ตอนเล็กๆไม่เคยปะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเป่าเค้กเลย
ทำไม ไม่เคยบอกเค้ก
อืม
อ้าวไม่มีวันเกิดใครเลยเหรอ
อ้าว แล้ว
ไม่มี
แล้วแม่ไม่เปิดดูเหรอข้างในเป็นอะไรอ่ะ
นาฬิกา
เออเปิดดูที่แม่ครับเปิดดูหน่อย
อะไร
นาฬิกาอะไรลูก
อะไร
อืม
โอ้
โอ้
ของอะไรดูหน่อยของอะไรดูหน่อย ของอะไรดูหน่อย
ดูสิค่อยๆ
ดูดิ ดูดิ
โอ
ค่อย
โอ้โห
้ย
ๆอะไรเนี่ย
เบลอเลย
เบลอเลยเหล้า
เหล้าเหล้า
เรา
พ่อรู้แม่ชอบกินเหล้า
เอาแม่ยกไปหกเลย
เปิดแล้วเหรอ
เปิดดู
อ๋อมันเปิดไปแล้วเหรอ
โอ้เราดมกลิ่นมาแล้ว นี่นะอ้ำเคยดมนะ
หอม
ใช้ได้ไหมเอ้ยอย่าดมอย่างนั้นดินี่ให้ถุงแล้วให้ดมโอ้โห อ่ะ อย่าดมอย่างนั้นเดี๋ยวจมูกเสียหมดอ่ะ
ขี้ไก่ออก
ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหมอ่ะได้กลิ่นไหมอ่ะได้กลิ่นไหม
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ได้กลิ่นไหม
เอาปล่อยสิปล่อย
ได้ไหม
กลิ่นผู้หญิงใช่ไหมหรือกลิ่นผู้ชาย
ชอบไหม ชอบไหมล่ะ ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
อ่าเห็นไหม
กลิ่นผู้หญิงหรือกลิ่นผู้ชายเนี่ย
ไม่รู้เราดมดูชอบเราก็เออเนี่ยหอม
อ๋อ
อ้ำไหนมาดมหน่อยลูก
ไปใส่ไปใส่
อ้ำมาดมหน่อยลูก
เดี๋ยวแล้ว
เอาขวดเหล้ามาทำก่อนเนี่ย
อ้ำอย่าไปอยู่ตรงนั้นที่บัง อ้ำเร็วๆอ้ำมาถ่ายรูปกัน
เก็บก่อนเก็บก่อน
พ่อครับพ่อพ่อแล้วแล้วดอกไม้ของพ่อ
ครับ
อ้าว
อ๋อดอกไม้เหรอ
อืม
นู่นเลยพ่อวางอยู่ข้างบนนะลูกเห็นไหมตรงหลอดไฟข้างบน
เห็นแล้ว
ไปอ้ำมาทำคำเดี๋ยวลูกอ่าเดี๋ยวอ้ำจะมอบดอกไม้ให้ให้แม่นะ เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ขยับมาทางนี้อีกขยับมาทางนี้อีก
ถึงเปล่าถึงเปล่าตรงกล้องเปล่า
ขยับมาทางนี้เออตรงมือนั่นแหละลูกตรงมือนั่นแหละ
ไหนอะ
อ๋อไอ้
ดอกไม้สองดอกอีอย่าถอยหลังมาเยอะเลย
ก็ต้องดูก่อนแม่เขาต้อง
เออนั่นแหละ
อ่าแม่อ่ะ
เล็งอ่ะ
อ่าอ่าอ้ามจะมอบให้แม่อ้ามมอบดีๆสิลูกมอบดีๆ
อื มทำยังไงลูก
ทำยังไง
อืม
มอบยังไงลูก
มอบแล้วทำไงต้องกราบเปล่า
อืม อืม
ต้องกลับตักคุณแม่ด้วยนี่ แล้วก็หอมแก้มแม่หนึ่งที
อืม
หอมหอมเผื่อน้องไผ่อีกหนึ่งที
ข้างหนึ่งอ่ะข้าง อือหือชื่นใจ อุ้ยลูกชายเป็นห่วงลูกชาย ตาโลแล้วไปนอนซะ
แม่
อ่าโดนพี่ไก่ลูก
อ่ะกินกิน
แม่อยากกินเอาออกนะ
เขาอยากจะตายแล้วเนี่ย
อ่าเอาออกลูกเอาถุงมาใส่
อยากกินน่าดูแล้ว
เอ้ยอย่าทำอย่างนั้นนี่ไม่เอา มีหลักฐานนะอ้ามทำอย่างนั้น
อันนี้ไงนี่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  วางเอาเปื้อน
อร่อยดี
ช่วยกันเอาออกนะ โอ้โหช็อกโกแลตเนี่ยนะ
อืม
มา
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อจับจับกล้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องก่อน
แม่ถูกเข้า
โอ้โหแม่สู้เขา
แม่ถูกเค้กเนี่ย โอ้โหไม่กล้าแม่
ไม่ใช่รอกล้องก่อนไง
ไม่หันเลย
อุ้ย
หัน
นี่ให้เป่าไปแล้วทีนี้เป็นหน้าที่แม่
ไป
เอาละนะ
หนึ่งสองสาม ฟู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 สุดยอด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
น่ากินจัง
อ้ำอยากกินมากเลย อา
แม่ขอกิ่นนี่เหรอ
เอาเลยลุย
ขอฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวปีหน้ามีน้องไผ่มาช่วยลุย
ขอฝั่งนี้นะ ขอฝั่งนี้นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับผมครับผมนี่นะ
ขอฝั่งนี้นะ
นี่นะครับ แม่แม่จะไม่ให้เฉลเฉลซะหน่อย
อื ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
น่ากินจัง
อ้ำอยากกินมากเลย อา
แม่ขอกิ่นนี่เหรอ
เอาเลยลุย
ขอฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวปีหน้ามีน้องไผ่มาช่วยลุย
ขอฝั่งนี้นะ ขอฝั่งนี้นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับผมครับผมนี่นะ
ขอฝั่งนี้นะ
นี่นะครับ แม่แม่จะไม่ให้เฉลเฉลซะหน่อย
อื ม
อืม
นมนมนม
เอาชิ้นแค่ไหนลูกชิ้นแค่ไหนครับ ไหนอันไหนอร่อยนี่เหรอ
อืม
อันนี้อร่อยไหมลูก
อืม ต้องเอา
หืม
ฝั่งนี้
เอาตรงไหนลูกเอาที่อ้ำใช่ไหมครับ
เอา เอาเอาฝั่งเอา เอาฝั่ง
อืมอ่ะชื่ออ้ำแม่ให้ชื่ออ้ำเลยลูก หนูกินไงลูก อืม อืมอ้ำเอ้ยเอาช็อกโกแลตมา เดี๋ยวแม่จานให้
ไม่ได้กินเลยอะไม่ เออขนาดนี้ น้ำกินวันนี้ดูดิ พี่ขอชิมของพ่อ อืม แบบนี้
อืม
กินอร่อยป่ะแม่
อร่อยสิลูก
น้ำกินดูดิ ไม่ถูกใจ อือหือกินยังไงดีอะ
ก็กินเนี่ย
กินไม่หมดแล้ว
ไม่รู้อ่ะ ต้องช่วยกันกินด้วยอะ อยากเลือกแบบนี้มา อ่ะเอาไว้เช็ดมือลูก
พัน
หนูเช็ดมือลูก
หอมหอมหอมโดนโดน หอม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  อือหือกันเลย ทีนี้อีกชิ้นหนึ่ง
ช่วงเช้าปิดแล้วลูก
อืม
ครับที่มาอืออะไรเล่า
เชิญขอบคุณค่ะ ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเอ้ยยิ้มหวานหน่อยครับ น้องไผ่ยิ้มหวานหน่อยครับน้องไผ่ครับ น้องไผ่ครับใครตด
ไทย
ไปครับไป
ไทยไทย
ไอ้มาแม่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 ถ่ายค่ะ อันหนึ่งสองยิ้มหวานยิ้มเอ๊ะ นั่งตรงได้ป่ะ นั่งตรงๆได้ป่ะ อ่ะนะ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 นี่อ่ะนะนี่ ยิ้มหน่อยเด็ ยิ้มหน่อยเด็ นั่งตรงๆมือวาง เนี่ย
เจ็บแล้วนะ
เออเร็วๆเดี๋ยวเร็วๆแม่ทำภาพสวยๆให้ นั่งหลังตรงๆนี้มันเอ็นลูกนั่งหลังตรงๆลูกจะได้หล่อๆมืออะเร็วๆ เร็วๆดูซิคนเล็กเขาอยากจะถ่ายแล้วคนโตมันไม่ยอมถ่าย